ดีครับวันนี้ไข่มุกเป็นอะไรไม่รู้นี่ วันนี้ต้องจับหลังเขาเลยเนี่ยเขาจะ ร้องปิดเลยรู้เป็นอะไร ตรวจดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า หายหรือยังหรือว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ วันนี้ก็ให้นอนกินแล้วก็นอนเล่น อยู่ในบ้านไม่ได้ออกไม่ออกเลยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน แต่ยังยิ้มได้นะ มันกินได้ยิ้มได้แต่มันพอไปจับตรงหลังเขาอะแล้วเขาร้อง ลูกอาจจะปีนอะไรตกหรือเปล่า ปีนตะกร้าปีนโถหมีตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูอาการอีกทีหนึ่งเนาะมุกเนาะ ฮะ ไม่ค่อยดื้อนะจะไปตกได้ยังไงเนาะมุกนี่ดูฟัน ได้ติดฟันมา ดูดิแค่ออกเลยดิ ฟันเหยิน มุกฟันเหยิน มุกฟันเหยินดูมือดู มุกฟันเหยิน เป็นไรโอ้นั่นน่ะเป็นไรไม่รู้สะดุ้งเลยจับดวงเขาสะดุ้ง ก็ยังงงอยู่ว่าเป็นอะไรไม่ไรลูก ไม่จับแล้วไม่จับแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ มุกเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ไข่มุกด้วยนะครับมุกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย